สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะสำหรับภาพรวมชีวิตของชาวพิจิกนั้นนะคะ ก็นับว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะมีจุดเปลี่ยนใหญ่ๆในดวงชะตาของคุณเข้ามาในหลายเรื่องอยู่ทีเดียว และแม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวพิจิกก่อนนะคะว่าเนื่องเพราะดาวตรีเทพทั้ง3เนาะคือดาวพระราหู ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์จะเคลื่อนย้ายราศีในเวลาที่ใกล้เคียงกันตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ชีวิตของเรา มันจะมีความผันผวน มีความไม่แน่นอนเข้ามานะคะ บางคนก็อาจจะมีโชคดีโชคใหญ่ส่งท้ายก่อนที่ดวงดาวจะเคลื่อนย้ายราศี แต่ขณะเดียวกันนะคะ ในบางคนคุณก็อาจจะซวย เพราะถูกดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ถีบเอาก็ได้นะคะ ดังนั้นตัวของเรานะคะ ก็จะต้องไม่ประมาทนะคะสิ่งไหนที่ดีเราก็เอามาปรับใช้ในชีวิตนะคะ และสิ่งไหนที่ดูเหมือนว่ามันจะแย่ มันน่าจะไม่ส่งผลดีกับเรา ก็จะต้องเตรียมพร้อมตั้งรับนะคะ เพื่อที่จะได้ลดความเสียหายลงไปได้นะคะ เริ่มต้นจากในวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ จะโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์ ในภพอริปัญหาอุปสรรค ก็ส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าคุณนั้นจะมีความยุ่งยากนะคะในเรื่องของการทำงานเข้ามา อาจจะมีปัญหาใหญ่ๆเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข บางท่านนะคะก็จะต้องไปเจอกับงานยากงานใหญ่เจอกับลูกค้าที่เอาแต่ใจ จนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานมากกว่าปกตินะคะและตัวของชาวพิจิกเองนะคะก็จะต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาที่จะสร้างศัตรูแบบไม่รู้ตัวกันด้วยค่ะ ในวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในดวงชะตา เนื่องเพราะว่าดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีและก็ยังเป็นกีตะอุดมเกณฑ์จรของชาวพิจิกอีกด้วยจึงส่งผลให้จะเป็นระยะเวลาประมาณ 18 เดือนนะคะที่ชาวพิจิกนั้นจะอุดมบริบูรณ์ไปด้วยหลักทรัพย์สินทรัพย์นะคะจะมีบ้านมีรถหรือว่ามีทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่เป็นของตัวเองค่ะบางท่านนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกับการแต่งบ้านแต่งรถมากเป็นพิเศษนะคะแต่ข้อควรระวังก็คือบางทีมันจะต้องเสียหายก่อนถึงจะได้ของใหม่เข้ามานะคะเช่นบางทีปลวกจะขึ้นบ้านนะคะหรือว่าที่อยู่อาศัยมันเกิดความชำรุดทรุดโทรมนะคะจนคุณนั้นตัดสินใจรีโนเวทบ้านหรือจะยอมสร้างบ้านหลังใหม่ก็ได้ค่ะส่วนดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรเล็งลัคนาเกิดของคุณนะคะไปจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคมก็นับว่ายังส่งผลที่ดีนะคะทำให้ลาภผลเงินทองจะยังมีเข้าหาชาวพิจิกอย่างต่อเนื่องบางท่านก็จะมีโชคดีส่งท้ายก่อนที่ดวงดาวจะย้ายราศีอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่ดาวพฤหัสได้ย้ายราศีแล้วตัวของชาวพิจิกนะคะคุณจะต้องมีความรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะจะต้องเตรียมวางแผนการใช้เงินให้เป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นสิ่งไหนที่มันฟุ่มเฟือยจากนี้ไปก็จะต้องหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อที่เราจะไม่ลำบากเดือดร้อนในภายหลังนะคะ ดวงการงานดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะจะโคจรเป็นอริกับดวงชะตาไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกปากแรกนี้ค่ะชาวพิจิกทั้งหลายการงานธุรกิจของคุณนั้นก็มักจะมีอุปสรรคจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเรียกว่าจะมีหลายเรื่องหลายสิ่งให้คุณต้องคอยตามไปแก้ไข บางคนจะมีศัตรูในที่ทำงานจะมีคู่แข่งขันทางธุรกิจการค้าก็เป็นไปได้หลายคนค่ะจะเป็นจังหวะที่คุณ รู้สึกขาดกำลังใจในการทำงานหรือมักจะต้องอารมณ์เสียเพราะว่าไปเจอกับลูกค้าที่เรื่องมากเรื่องเยอะนะคะอย่างไรก็ตามเมื่อผ่านวันที่ 14 พฤษภาคมไปแล้วสถานการณ์ความวุ่นวายของการงานก็จะคลี่คลายได้มากขึ้นธุรกิจการค้าของคุณจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอย่างที่คาดหวังนะคะส่วนใครที่อยากจะย้ายงานหางานใหม่ก็อาจจะต้องอดใจรอในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีกว่าค่ะส่วนคนที่คิดจะลงทุนจะทำธุรกิจในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้แม่หมอแนะนำว่าอดใจรออีกนิดนึงก่อนนะคะอย่าได้เร่งตัวเองนะคะศึกษาให้ละเอียดเพราะว่าอย่างน้อย เมื่อถึงช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นปัญหาอุปสรรคในงานของคุณนะคะก็ถือว่าจะลดลงไปนะคะเมื่อเทียบกับช่วง ต้นเดือนนี้นะคะ ดวงการเงิน ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพิจิกจะยังโคจรเล็งลัคนาเกิดไปจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนะคะนั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกนี้ทิศทางการเงินของคุณจะยังไม่ได้เสียหายเรียกว่าจะมีเงินทองผลประโยชน์เข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยบางคนนะคะก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะมีดวงดีมีโชคใหญ่นะคะก่อนที่ดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์จะย้ายราศีค่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนั้นก็นับว่ายังมีความโดดเด่นเช่นกันคุณจะมีดาวศุกร์โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะชาวพิจิกเอาล่ะก็แปลว่าคุณยังมีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่นะคะและสำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้ก็ขอให้เน้นซื้อเลขที่เกี่ยวกับแฟนนะคะหรืออาจจะเป็นเลขบ้านเลขรถนะคะและถ้าหากเป็นไปได้ชาวพิจิกจะต้องซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะคะผ่านแอปพลิเคชันเช่นแอปเป๋าตังก็ได้ประมาณนี้นะคะ ดวงความรักก็ในที่สุดแล้วค่ะดาวพระราหูนั้นก็กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากดาวศุกร์ดาวคู่ครองของชาวพิจิกแล้วค่ะจึงน่าจะเป็นจุดที่ทำให้นะคะคุณจะรักใครชอบใครจากนี้ไปจะมีสติมากขึ้นไม่ลุ่มหลงมัวเมานะคะหรือว่าคนที่โดนหลอกมาก่อนหน้านี้ก็จะฉลาดนะคะจะรู้เท่าทันคนเจ้าชู้มากขึ้นค่ะส่วนคนที่ยังโสดนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะไปถูกตาต้องใจคนที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่าคุณนะคะคู่ใดที่ความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทิศทางความรักของคุณจะสดใสอย่างต่อเนื่อง แฟนคนรักนะคะจะยังเป็นที่พึ่งที่พาได้ในยามที่ลำบากแถมยังจะนำโชคดีนำโชคใหญ่มาให้กับชาวพิจิกกันอีกด้วยนะคะ ดวงสุขภาพก็นับว่าชาวพิจิกนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเพราะอากาศที่ร้อนจนเกินไปนะคะบางคนก็จะอ่อนเพลียรู้สึกไม่สบายตัวนะคะเมื่อต้องอยู่ในที่อากาศร้อนๆนะคะยังไงก็ดื่มน้ำให้มากๆนะคะแล้วก็พยายามอย่าไปอยู่ในที่ กลางแจ้งนะคะส่วนดาวพุธนะคะที่จะโคจรในราศีเมษนั้นแม่หมอก็แนะนำว่าชาวพิจิกระยะนี้พูดจาให้น้อยจะดีที่สุดนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่คำพูดคำจาของเราจะไปสร้างศัตรูนะคะรวมไปถึงการที่เราจะไปโพสต์ข้อความไปแสดงความคิดเห็นใดๆในโลกโซเชียลตรงนี้ก็อาจจะนำมาซึ่งการถกเถียงกันแบบไม่จบไม่สิ้นได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดนะคะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ